สวัสดีครับทุกท่านกับผมแล็กเทพเองนะผมกลับมาพบกันอีกครั้งในพอดแคสต์นะผมวันนี้เป็นตอนที่ สี่สิบเก้า เข้าไปแล้วนะผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงคำถามยอดฮิตที่หลายๆคนชอบถามกันตลอดเวลาที่ผมเล่นไลฟ์นะผมเล่น Ragnarok Online live stream ก็มักจะมีหลายๆคนเข้ามาถามกันคำถามนี้นะครับผมอัปเดตในอนาคตของ RO จะมาเมื่อไหร่บางคนก็อาจจะถามแบบเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบห้ามาเมื่อไหร่บางคนอาจจะถามเลเวลสองร้อยมาเมื่อไหร่บางคนถามไปถึง Class สี่มาเมื่อไหร่ด้วยซ้ำนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดเรื่องนี้กันนะครับผมมาอธิบายให้การฟังว่าอัปเดตมันจะมาเมื่อไหร่แต่ผมต้องบอกก่อนนิดนึงเลยตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าผมไม่รู้นะครับผมแต่ว่าเราคาดเดาได้นะครับผมเราไม่รู้ก็จริงแต่ว่าเราสามารถประเมินแล้วก็คาดเดาได้นะครับผมก็ผมขอแยกเป็นสองเคสก่อนเลยขอพูดก่อนเลยคือเคสมีคนที่ถามในเคสของเซิร์ฟไทยแล้วก็เซิร์ฟ ไอ RO นะครับผมในเคสของเซิร์ฟไทยส่วนตัวผมคิดว่าเรื่องการอัปเดตส่วนตัวนะผมมองว่าเขาก็คงจะยังทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วก็จริงๆถ้าเทียบกับค่ายเก่าถือว่าเร็วกว่าแต่ก่อนมากๆเลยนะผมแต่ถามว่าเมื่อไหร่ก็อย่างที่บอกผมก็คงบอกไม่ได้แต่คิดว่าคงเป็นไปตามลำดับนะผมซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีว่าไอ้ลำดับที่ว่าที่ผมพูดถึงเนี่ยมันคือยังไงนะผมก่อนหน้านั้นขอมาพูดถึงอีกเคสหนึ่งก่อนคือเคสของ ไอ RO นะครับผมสิ่งที่ผมพอจะบอกได้ในเคสของ ไอ RO คือผ่านการคาดเดาจากหลักฐานคำพูดของทีมงานต่างๆในฟอรัมนะผมที่ ไอ RO ซึ่งผมก็มีนะผมรูปที่ผมเอามาจากฟอรัมเป็นโพสต์ที่ทีมงานโพสต์ไว้เมื่อเดือนหกนะครับผมก็ไม่นานมานี้เองเมื่อสองเดือนที่แล้วนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการอัปเดตในอนาคตของ Ragnarok Online ของที่ ไอ RO นะผมเขาจะโพสต์รูปตามนี้นะผมผมก๊อปมาให้ดูก็เขาจะพูดถึงห้าหัวข้อด้วยกันแต่ผมจะข้อขอพูดถึงแค่หัวข้อที่สามหัวข้อเดียวนะผมคือเรื่อง Future Update นะครับผมทุกคนก็จะเห็นว่าทางทีมงานเขาโพสต์ว่า The studio has finished its balance review and will be returning Corridor of Phantom to the game in the future อันนี้คือเขาโพสต์เมื่อเดือนที่หกหมายความว่าตอนนั้นอ่ะมันมีการ test ดันบอส Corridor of Phantom ก็คือดันบอสนะครับผมณตอนนี้เดือนที่แปด Corridor of Phantom ก็กลับมาแล้วนะครับผมอันนี้ผมย้อนอดีตให้ดูว่าเขาโพสต์เมื่อเดือนที่หกแล้วก็ดันบอสกลับมาแล้วหลังจากที่เขาไปปรับปรุงอะไรมานะครับผมแล้วก็เขาพิมพ์ต่ออีก in addition we have start the process to review what work would be need to be done for a level cap increase นะครับผมตรงนี้สำคัญนะครับผมก็คือเขาบอกว่าเขาเริ่มนะครับผมเขาเริ่มกระบวนการทำงานในการที่จะดูว่าจะต้องมีงานอะไรบ้างที่จะต้องทำเพื่อที่จะเพิ่ม max level นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีต่ออีก unfortunately it was discovered that in order to do a level cap increase there were many missing dungeons that need to be added to the game นะครับผมก็คือแต่ unfortunately ก็คือโชคร้ายนะครับผมที่เราค้นพบว่า การที่จะทำให้ patch เพิ่มเลเวลสามารถอัพได้เนี่ย เราต้องทำการอัปเดต dungeon instance dungeon ต่างๆ นะครับผมเข้ามาในเกมก่อนที่ข้ามไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับผม แล้วก็ต่อนะครับผม Due to this, we are scheduling discussion with the studio about doing a คิว สาม นะครับผม ร้อยแปดสิบห้า update with as many of the missing dungeon content as we can นะครับผมก็คือเนื่องในเรื่องที่บอกไปนี้นะครับผมเราก็ได้ทำการเหมือน schedule ก็คือประมาณว่าแบบว่าจัดการงานอะไรแบบนี้จัดการตาราง แล้วก็เหมือนประชุมกันอะไรประมาณนั้นกับสตูดิโอว่าเราจะอัปเดต ร้อยแปดสิบห้า นะครับผมก็คือ ร้อยแปดสิบห้า อัปเดตก็คือเลเวล ร้อยแปดสิบห้า นั่นแหละนะครับผมใน quarter ที่สาม quarter ที่ สาม ก็คือปกติแล้วเวลาเขาใช้คำนี้หมายความว่าปีหนึ่งมีสี่ quarter นะครับผม quarter ที่ หนึ่ง ก็คือเดือน หนึ่ง เดือน สอง เดือนสาม quarter ที่ สอง ก็คือเดือน สี่ เดือน ห้า เดือน หก นะครับผมส่วน quarter ที่ สาม คือเดือน เจ็ด เดือน แปด เดือน เก้า และ quarter ที่ สี่ คือเดือน สิบ เดือน สิบเอ็ด เดือน สิบสอง เพราะฉะนั้นเขาบอกไว้ตรงนี้ว่าเป็น quarter ที่ สาม ของปีนี้ก็คือภายในเดือน เจ็ด เดือน แปด เดือน เก้า ซึ่งตอนนี้เราอยู่เดือนที่ แปด แล้วนะครับผมกรณีอ่านให้ฟังเฉยๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาออกความเห็นให้ฟังนะครับผม ก็ตามที่อ่านเมื่อกี้นะผม ร้อยแปดสิบห้า update with as many of the missing dungeon ก็คือเราจะอัปเดตทั้งเลเวล ร้อยแปดสิบห้า แล้วก็ dungeon instance ต่างๆ ที่ข้ามไปด้วยนะครับผม ก็ต่อที่ทีมงานพิมพ์ We should have a more defined schedule in the coming week. Unfortunately, this means we will unlikely to be able to meet the current estimate of level cap สองร้อย by December นะครับผม ก็คือบอกว่าเดี๋ยวเราจะแจกแจงเกี่ยวกับการอัปเดตนะครับผมในอาทิตย์ถัดๆไปนะครับผม แล้วก็ส่งท้าย unfortunately หมายความว่าในกรณีนี้นะครับผมเราอาจจะไม่สามารถทำการอัปเดตเลเวล สองร้อย cap level สองร้อย ตามแผนเดิมที่วางไว้ให้ทันภายในเดือนตุลาอ่ะขออภัยเดือนธันวาปีนี้นะครับผม คืออันนี้ผมอ่านให้ฟังนะครับผมแล้วก็ผมจะพูดว่าผมคิดยังไงนะครับผม In short, we will likely receive a smaller level cap increase sooner than expect, but with more game content to experience as part of what of that level cap increase นะครับผม Going forward, we will be shifting to a อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า บี ไอ คืออะไร weekly update นะครับผม weekly update schedule นะครับผม ก็คือเขาบอกกันประมาณว่านะครับผมประมาณว่าแผนเดิมอย่างที่บอกวางไว้คือตอนแรกเขาวางอัปเดต จะให้ทัน ภายในปีนี้เลเวลสองร้อยภายในปีนี้แต่แน่นอนอยู่แล้วคืออัปเดตไม่ได้อย่างที่ได้อธิบายไป อย่างที่ทีมงานอธิบายไป ผมยังไม่อธิบายเวอร์ชันผมนะ ผมอธิบายเวอร์ชันทีมงานก่อนที่ทีมงานบอกที่ RO นะครับผมว่ามีการอัปเดตข้ามมามากมาย เพราะฉะนั้นมันจะไม่สามารถอัพได้ มันต้องอัพตามลำดับ ซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วแหละ อันนี้ความเห็นผมว่ามันแน่นอนอยู่แล้วแหละ คุณจะไปอัพข้ามทำไม ที่ผ่านมาก็พยายามอัพข้ามมาตลอดอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้น อันนี้ความเห็นของผมเดี๋ยวผมไปพูดให้ฟังทีหลังนะผมว่าการอัพข้ามเนี่ยมันมีปัญหายังไงนะครับผม แล้วก็เขาก็บอกที่ผมอ่านให้ฟังเมื่อกี้ in short นะครับผมก็คือ สรุปสั้นๆก็คือ เราน่าจะได้รับการอัปเดตเพิ่ม cap level ซึ่งปัจจุบัน RO หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าใช่ไหมครับก็จะอัพเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบห้า sooner than expect นะครับผมก็คือเร็วกว่าที่คิดไว้ก็ไม่รู้ว่าเขาคิดว่าตอนไหน <laughs> นะครับผมแต่คือสำหรับเขาว่า sooner สำหรับเขาคือหมายถึงว่าเร็วกว่าที่คิดไว้ sooner than expect ถูกไหมแต่สำหรับเราอ่ะ <laughs> คือมันเลยมาแล้ว เราอยากได้หนึ่งร้อยแปดสิบห้ามาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะผมก็อันนี้เป็นมุมมองของทีมงานเอาทีนี้กลับมาความเห็นของผมบ้างนะครับผมก็คือ ที่เท่าที่อ่านได้ฟังนะครับผมผมสรุปได้ว่าแผนเดิมจริงๆแล้วคือเขาอยากจะให้ RO อัปเดตเลเวลสองร้อยให้ทันภายในปีนี้นะครับผมแต่เนื่องจากการอัปเดตข้ามมามากมายทำให้ทำไม่ทัน ซึ่งผมก็ย้ำอีกครั้งว่าแหงแหละจะไปทันได้ไง ซึ่งจริงๆมันสามารถอัพทันได้ไหมมันก็สามารถอัพทันได้ถ้าทีมงานเขาขยันนะครับผมถ้าทีมงานไม่ว่าใครก็ตามที่รับผิดชอบในเรื่องนี้เขาขยันมันก็อัปเดตทันได้แหละ แต่อย่างน้อยก็เราก็ได้รับข่าวสารข้อความจากทีมงานว่าภายใน quarter ที่สามก็คือเดือนเจ็ดเดือนแปดซึ่งตอนนี้เดือนแปดแล้วนะครับผมเดือนเก้าจะมีการอัปเดตเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบห้าพร้อมกับ dungeon ที่ข้ามมา เราก็มานั่งลุ้นกันกับระยะเวลาที่เหลือภายใน quarter ที่สามของปีนี้ ซึ่งย้ำอีกครั้งว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ทีมงานพูดไม่ได้ผมพูดนะครับผมการที่ผมบอกเนี่ยผมเอามาจากสิ่งที่ทีมงานบอกนะครับผมถ้าเขาเลื่อนก็ไปว่าเขานะผมอย่ามาว่าผมผมอ่านให้ฟังเฉยๆนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับผมมาพูดถึงอีกอย่างหนึ่งที่ผมสามารถจะบอกได้นะครับผมจริงๆแล้วคือถ้าเรานับเรื่องการอัปเดต Max Level Cap Level Increase เนี่ยทั้ง Level หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ทั้ง Level สองร้อย ทั้ง Class สี่ Level สองร้อยห้าสิบ เนี่ยถ้าเราอิงตาม episode ของเกมนะครับผมเราจะได้ไทม์ไลน์คือคร่าวๆประมาณนี้มันไม่ได้เป๊ะ เพราะว่าการอัปเดตจริงๆเนี่ยตอนที่เขาอัปเดตเขาคืออัปเดตแบบบาง part เป็นช่วงคาบเกี่ยวของ episode แต่ผมจะพูดให้ฟังแบบคร่าวๆบอกย้ำว่าไม่เป๊ะนะผมเดี๋ยวจะต้องมีคนทวงว่าเอ้ยอันนี้ไม่ได้อัปเดต episode นี้ครับอันนี้อัปเดตก่อนอันนี้นิดนึง อันนี้อัปเดตหลัง episode นี้นิดนึง อันนี้คือผมแบบพูดคร่าวๆ ให้คนฟังเข้าใจง่าย เพราะว่าถ้าจะมานั่งเรียงกันแบบว่า เลยว่าอัปเดตวันไหนเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่เนี่ยมันเยอะมากนะผมมันพูดไม่หมดนะผมผมจะพูดให้ฟังแบบคร่าวๆคือ episode สิบเจ็ดจุดหนึ่ง จะต้องเป็นเลเวล หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะผมซึ่ง I R O อยู่ episode สิบเจ็ดจุดหนึ่ง แล้วแต่เลเวลยังเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อยู่ ส่วน episode สิบเจ็ดจุดสอง จะเป็นเลเวล สองร้อย แล้วก็ episode สิบแปดจุดหนึ่ง จะเป็นคลาสสี่ ถ้าคุณดูเลข episode คุณจะเห็นว่ามันไม่ได้ห่างกันมากเลย ระหว่างเลเวล หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็เลเวล สองร้อย กับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แล้วก็คลาสสี่เลเวล สองร้อยห้าสิบ เนี่ย เลข episode มันติดติดกันเลยนะผมแต่ว่าจริงๆแล้วใน detail มันก็จะมีพวก Instant Dungeon ที่อัพเข้ามาแบบแยกย่อยอะไรแบบนี้ ซึ่งต้องบอกนิดนึงว่าเกมนี้เวลาอัปเดตมันอัพบางทีก็อัพเป็น bundle bundle ก็คือแบบมาทั้งชุดเลย episode สิบเจ็ดจุดสอง ผมสมมติพอ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ไอ โอ ทีมงานเขาเรียกว่า สิบเจ็ดจุดหนึ่ง แต่ส่วนตัวผมไม่อยากไม่อยากเรียกว่า สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เพราะมันยังไม่ใช่เลเวล หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับผมมันเหมือน สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ที่ยังไม่สมบูรณ์ที่ I R O นะครับผมแต่ผมพูดแล้วกันสมมติอัปเดต สิบเจ็ดจุดสอง บางทีมันอาจจะมาเป็น bundle เลยเลยคือในอนาคต สิบเจ็ดจุดสอง อัพมาอาจจะมาพร้อมกับเลเวล สองร้อย พร้อมกับ instance ต่างๆ มัดรวมกันมาในทีเดียวแบบนั้นเลยก็ได้ อาจจะเป็นนั้นผมไม่รู้เหมือนกันเพราะผมไม่ใช่ Gravity แล้วแต่อารมณ์เขาว่าจะอัปเดตแบบไหนนะครับผม ก็มาพูดให้กันฟังว่าดูอีกรอบก็จะเห็นว่าเลข episode จริงๆแล้วมันไม่ได้ห่างเลยนะครับผมอันนี้ผมมาพูดในหัวข้อที่ว่าบางคนที่ถามว่าอีกนานไหมกว่าจะอัพเนี่ย ถ้าคุณดูเลข episode จริงๆอ่ะมันไม่ห่างกันเลยมันห่างกันนิดเดียวนะผม สิบเจ็ดจุดหนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า สิบเจ็ดจุดสอง สองร้อย สิบแปดจุดหนึ่ง คลาสสี่ติดติดกันเลยนะผมแต่ทีนี้นานไม่นานขึ้นอยู่กับทีมงานนะครับผมก็คือพอพูดมาถึงตรงนี้จริงๆแล้วผมไม่มีคำตอบหรอกแล้วก็ไม่มีผู้เล่นคนไหนรู้คำตอบด้วยว่ามันจะอีกนานไหมกว่าจะอัปเดตเพราะว่าคนที่รู้จริงๆย่อมเป็นทีมงานนะผมและคำว่าทีมงานเนี่ยผมไม่ได้พูดถึงแค่ทีมงานในเซิร์ฟเวอร์ในประจำแต่ละประเทศของเซิร์ฟเวอร์ที่ท่านเล่นแต่จริงแล้วอาจจะต้องเป็นทีมงานของ Gravity ที่เกาหลีนะครับผมที่ผมพูดคำแบบนี้ทำไมผมถึงพูดแบบนั้นนะครับผมคือผมต้องอธิบายให้ทุกท่านเข้าใจก่อนว่าระบบของ RO ภายใต้ค่าย Gravity เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับผมในเรื่องของการอัปเดตให้แต่ละเซิร์ฟเวอร์นะครับคือ Ragnarok Online มันเป็นแฟรนไชส์ถูกไหมครับเป็นแฟรนไชส์ที่แบบมีการให้บริการผ่านทีมงานที่ต่างกันไปในแต่ละประเทศแต่ละเซิร์ฟเวอร์นะครับผมภายใต้การควบคุมของ Gravity ที่เกาหลีอีกทีหนึ่งนะครับผมเหมือนเป็นแบบแต่ละประเทศจะเป็นสาขาย่อยอะไรแบบนี้ให้คุณนึกว่าที่เกาหลีเป็นสาขาใหญ่แล้วก็แตกสาขาย่อยเป็นประเทศอื่นประเทศอื่นประเทศอื่นแล้วก็มีทีมงานของสาขาประเทศนี้เป็นสาขาย่อยเป็นสาขาเล็กอะไรแบบนี้คุณไปบริหารของประเทศนี้นะคุณไปดูแลของประเทศนี้นะอะไรแบบนั้นเหมือนเป็นองค์กรนะผมคือก็เขาเป็นองค์กรแหละนะครับเป็นบริษัทที่เป็นรูปแบบองค์กรนะครับ และการอัปเดตส่วนมากโดยเฉพาะเรื่องการอัปเดต patch เนี่ย เกาหลีจะเป็นคนส่งข้อมูลมาให้นะครับ ฟังดูตรงนี้มันก็ไม่น่าจะใช่ปัญหาใช่ไหมหลายๆคนน่าจะคิดว่าอ้าวแล้วมันเป็นปัญหายังไงทำไมถึงอัปเดตช้าหรือเร็วนะครับผม จริงๆแล้วปัญหาเนี่ยมันคือต้องบอกว่าไงดีถ้าเป็นมุมมองในเกมอื่น ในเกมอื่นถ้าคุณไม่ได้คิดถึง RO คุณจะคิดว่าเออมันก็ไม่น่าจะยากอะไรในการจะอัปเดตเกมถูกไหมครับแต่พอมาเป็น RO มันเป็นอีกมุมหนึ่งเป็นอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งมันเป็นปัญหาที่ใหญ่มากสำหรับบางเซิร์ฟเวอร์นะผมในเรื่องการอัปเดตเพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา RO ในหลายๆเซิร์ฟเนี่ยให้พูดตรงๆอันนี้เป็นผมคอมเมนต์โดยตรงความเห็นของผมคือถูกลวกงานนะผมถูกลวกงานจากทางเกาหลีด้วยการข้าม patch ข้ามคอนเทนต์บางอย่างนะผมส่งข้อมูลมาให้อัปเดตก็ข้ามนู่นข้ามนี่ instance ที่จะต้องมาก่อนก็ไม่มาอยู่ๆก็อัพข้ามไปเลยที่ RO เจออยู่นะครับผมคือผมก็ไม่รู้แหละอาจจะด้วยเงื่อนไขอะไรต่างๆที่แต่ละเซิร์ฟเวอร์มีไม่เหมือนกันบางเซิร์ฟเวอร์อาจจะแบบฉันต้องการอัปเดตแบบนี้ต้องการอัปเดตแบบนี้ผมไม่รู้เหมือนกันเพราะผมไม่ใช่ทีมงานผมไม่ใช่คนภายในแต่ผมแค่พูดในมุมมองของผมแล้วก็แบบพูดในจากสิ่งที่เราเห็นชัดๆกับตาว่าการทำงานของ Gravity เป็นยังไงนะครับนี่ก็เป็นอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาใหญ่ของ RO ที่ไม่เคยถูกแก้เสียทีเพราะว่าแบบเหมือนเขาอัพโดยไม่มีลำดับไม่มีแบบแผนแม้จริงๆแล้วเนี่ยในมุมมองพวกเราเนี่ยเราเห็นว่ามันน่าจะทำได้ง่ายมากนะผมโดยการแบบปรับเปลี่ยนแนวทางของแฟรนไชส์ทั้งหมดใหม่แล้วก็อัปเดตเนื้อหาให้มันอัปเดต patch ให้มันเป็นลำดับไปในรูปแบบเดียวกันทุกเซิร์ฟเวอร์อะไรแบบนี้คือผมไม่ได้พูดว่าทุกเซิร์ฟเวอร์ต้องมี patch เท่ากับเกาหลีเป๊ะเลยอะไรแบบนี้แต่ผมหมายถึงว่าคุณควรจะอัปเดตให้มันเป็นลำดับให้คุณนึกถึงประมาณว่าเวลาคุณต่ออ่าสมมุติคุณต่อเลโก้แนวตั้งนะครับผมเวลาคุณต่อเลโก้คุณก็จะต้องต่อเรียงตามลำดับถูกไหมครับคือแบบว่าให้มันสูงสูงสูงขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมครับคุณอาจจะมีแบบแผนไม่ว่าคุณจะต่ออะไรก็ตามไม่จำเป็นต้องเป็นเลโก้แต่ผมพูดได้เห็นภาพง่ายๆคือแบบเลโก้อะไรแบบนี้คุณต่อแบบว่าโอเคสมมุติคุณมีไกด์มาว่าเราจะต่อเลโก้เป็นตึกรูปนี้นะเราก็จะมีแผนมาว่าเริ่มต่อจากชิ้นไหนชิ้นไหนชิ้นไหนตามปกติมันก็จะต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหมให้นึกว่า RO มันเป็นแบบเลโก้นะครับผมเซิร์ฟเกาหลีก็เขาก็ต่อไปสูงแล้วถูกไหมครับเขาก็เป็นเซิร์ฟแม่แบบอะไรแบบนั้นเขาก็ต่อต่อต่อไปจนสูงแล้วเซิร์ฟอื่นก็ต่อตามเขาเหมือนมีเขาเป็นตัวต้นแบบถูกไหมครับและทางเกาหลีจะเป็นคนส่งแบบแปลนมาให้ว่าโอเคเลโก้สมมติเลโก้ของทางเกาหลีมีสิบชั้นแล้วให้นึกว่าแต่ละชั้นเป็น episode เอางี้แล้วกันสิบแปดชั้นเพราะมีสิบแปด episode ในปัจจุบันนะครับผมทางเกาหลีไปสิบแปดชั้นแล้ว เขาก็จะต้องส่งแม่แบบกลับมาให้เซิร์ฟอื่นเซิร์ฟไทยเซิร์ฟ RO หรือเซิร์ฟอื่นๆเซิร์ฟประเทศอื่นว่า โอเคชั้นที่สิบเจ็ดต่อแบบนี้นะโอเคชั้นที่สิบหกต่อแบบนี้นะคือต้องเป็นตามลำดับเช่นส่งก็ส่งตามลำดับชั้นที่ สิบสี่จุดหนึ่ง ชั้นที่ สิบสี่จุดสอง ชั้นที่ สิบสี่จุดสาม ไล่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 มาจนถึงชั้นที่สิบเจ็ดอะไรแบบนี้แต่สิ่งที่เขาทำไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมอันนี้ผมพูดมุมมองที่ควรจะเป็น ความเป็นจริงก็คือ เขาต่อไปถึงชั้นที่สิบแปดแล้วแต่สิ่งที่เขาส่งกลับมาคือเขาส่งแบบแปลนกลับมาว่าโอเควิธีการต่อชั้นที่สิบหก ชั้นที่สิบหกสมมติมีสอง part นะครับผมวิธีการต่อมีสอง part จุดหนึ่งกับจุดสอง เขาส่งอ่าสมมุติในจุดหนึ่งก็จะมี detail ทั้งหมดสิบชิ้นถูกไหมครับ เขาส่ง detail กลับมาเป็นสิบหกชั้นที่สิบหก สิบหกจุดหนึ่งแต่เขาส่ง detail มาแค่เจ็ดชิ้นจากสิบชิ้น แล้วผมมันยังขาดอยู่สามชิ้นถูกไหมครับ พอทีมงานของเซิร์ฟเวอร์นั้นนะครับผมรออีกสามชิ้นเขากลับไม่ได้ส่งมาเขากลับส่ง สิบหกจุดสอง มาเลย นะผมก็คือว่าง่ายคือเลโก้มันหายไปแล้วสามชิ้น แล้วก็อยู่ๆไป สิบหกจุดสอง เลยแล้วก็อาจจะส่งชั้นที่สิบเจ็ดมาเลยโดยที่ชั้นสิบหกยังแหว่งอยู่ ทีนี้ทุกคนจะเริ่มเห็นภาพแล้วว่ามันเป็นปัญหาและ การที่ผมพูดว่าทำไมมันถึงต้องอัปเดตเป็นลำดับแล้วก็หลายๆคนที่ ทำเกี่ยวกับ Database ใครที่ไปดู Database หลายๆคนก็เห็นตรงกันนะผมว่า มันควรจะอัพเป็นลำดับนะครับผมถามว่าอัพไม่เป็นลำดับแล้วมีปัญหายังไงนะผม ถ้าอัพไม่เป็นลำดับแบบที่เขากำลังทำอยู่กับบางเซิร์ฟเวอร์นะผมปัญหามันก็ยุ่งยากไปอีก step หนึ่งคืออย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ให้คุณนึกภาพว่าเลโก้นะชั้นนี้นะของเซิร์ฟเวอร์เราชั้นที่สิบหกแหว่งและแต่มีชั้นที่สิบเจ็ดแล้วมันไม่มั่นคงถูกไหมครับเพราะว่าชั้นที่สิบหกยังแหว่งอยู่ชั้นที่ สิบหกจุดหนึ่ง จะต้องมีเลโก้สิบชิ้นแต่มีแค่เจ็ดชิ้นชั้นที่ สิบหกจุดสอง จะต้องมีอีกสิบชิ้นแต่มีแค่หกชิ้น เท่ากับว่าชั้นที่สิบหกทั้งหมดเนี่ยไม่เต็มยี่สิบชิ้นมีแค่ที่ผมพูดไปเมื่อกี้มีแค่สิบสามชิ้นยังขาดอีกเจ็ดชิ้นแต่เขาให้เซิร์ฟนั้นต่อชั้นที่สิบเจ็ดต่อเลยทันทีเพราะฉะนั้นมันเลย ไม่มั่นคงและสิ่งที่ไม่มั่นคงนั้นเกิดอะไรขึ้นก็ทำให้เกิดบั๊กต่างๆนะครับผมเพราะว่าหลายๆเซิร์ฟเวอร์ที่ถูกโยนคอนเทนต์ที่ลัดข้ามเข้ามาเกมก็จะเกิดบั๊ก ผมยกตัวอย่างให้เห็นเลโก้เนี่ยจะเห็นภาพที่สุดเลย นะครับผม ทำให้บางเซิร์ฟเวอร์แม้จะมีข้อมูล Data นะครับผมข้อมูล Data จากทางเกาหลีแล้วก็ไม่สามารถอัปเดตให้ผู้เล่นได้จะต้องทำการแก้บั๊กก่อนนะครับผมเพราะว่าพอลองอัปเดตไปแล้วอ้าวเจอบั๊กอัพไม่ได้เดี๋ยวคนเล่นไม่ได้ก็ต้องเปิดเซิร์ฟไปก่อนก็ต้อง maintenance ปุ๊บแล้วไม่ได้อัปเดตแล้วก็ พอหมดเวลา maintenance ก็คนก็ต้องเล่นแล้วอ่ะใช่ไหมก็ต้องเปิดให้บริการแล้วเขาก็ต้องเปิดไปก่อนนะครับผม patch ก็ต้องข้ามไปก่อนอะไรแบบนี้ ทีนี้มันก็เลยมาเจอปัญหาอีก step หนึ่งคือ การจะแก้บั๊กก็ต้องส่งกลับไปให้ทางเกาหลีทำเช่นกันนะครับผม คือสมมติส่งมาที่เซิร์ฟนี้แล้วเซิร์ฟนี้ทางทีมงานที่เซิร์ฟนี้บอกว่าเจอบั๊กนะ เพราะว่า มันคอนเทนต์มันมาไม่ครบ คืออันนี้ผมไม่รู้ว่าทีมงานรู้เปล่า แต่ผมแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะรู้ ถ้าเขาไม่รู้ผมจะประหลาดใจมาก เพราะว่าผู้เล่นก็รู้ด้วยซ้ำว่าบั๊กที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันเกิดจากการที่ อัปเดตไม่ครบไง แล้วมันแหว่งไง พออัปเดตใหม่มาทับมันเลยเกิดบั๊กทันที เพราะอัปเดตใหม่มันต้องมีพื้นฐานจากอัปเดตเก่าที่มีอยู่แล้วนะผม จากอัปเดต episode ก่อนหน้าที่ต้องสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะอัปเดตใหม่ถึงจะทำงานได้ตามปกติ นะครับผม ก็อย่างที่บอกพอมันอัปเดตใหม่มาทับมันเจอบั๊กทันที เพราะว่ามันแหว่งไปนะผม มันก็ อย่างที่บอกเหมือนเลโก้ชั้นที่สิบหกแหว่งต่อชั้นที่สิบเจ็ดมันก็อาจจะเริ่มล้มเริ่มแบบไม่เสถียรอะไรแบบนี้ แปลง่ายก็คือบั๊กนั่นเองนะผม ทีนี้กลับมาต่อพอต้องส่งงานกลับไปให้ทางเกาหลีนะครับผม ถ้าทีมงานจากเกาหลี เกิดอินดี้ขึ้นมานะผม ซึ่งก็เกิดขึ้นนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่เกิด เกิดอินดี้ขึ้นมาขี้เกียจแก้ หรือว่าไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามที่ผมไม่รู้แหละ ไม่รู้ เหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ไม่อยากจะทำอะไรให้มันดีขึ้นมานะครับผม อันนี้เป็นแบบมุมมองผมเลย เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์นั้นก็จะถูกดอง patch ไปโดยปริยายเลยนะผม เคยเกิดขึ้นแล้วนะผม เคยเกิดขึ้นกับ หลายๆเซิร์ฟนะครับผม ซึ่ง ส่วนตัวผมมองว่าหากทาง Gravity ยังบริหารงานแบบนี้มีแนวทางแบบนี้อยู่ ปัญหานี้ก็จะยังคงอยู่ต่อไปไม่มีวันหายไปไหนตราบที่เขายังข้าม patch ข้าม patch บางเซิร์ฟเวอร์ข้ามอันนู้นรัดอันนี้เข้ามาให้ ผมยกตัวอย่างง่ายกรณีล่าสุดเลยที่ ไอ RO นะครับผม ก็คือของแคสล่าสุดของแคชชัวร์นะครับผม เปิดได้กอลคาวนะครับผมกอลคาว เป็นหมวกที่ดีของลูไนท์สายกายภาพ แต่กอลคาวเป็น combo คู่กับอาวุธของเอ็ดด้าแลบ แต่ปัจจุบันที่ ไอ RO ยังไม่มีเอ็ดด้าแลบ นะครับ แต่เขาอัพหมวกเข้ามาให้แล้ว นี่คือตัวอย่างของการอัพข้ามนะผม นี่คือแบบแค่ตัวอย่างเดียว จริงๆแล้ว อันนี้เป็นตัวอย่างที่เล็ก เพราะเป็นแค่ไอเทมแคสนะผมก็ไม่ทำให้เกมแบบเจอบั๊กอะไร แต่คุณลองนึกว่า episode ก่อนๆหน้าอีกที่บาง dungeon เรียกว่าผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลย แล้วก็ไม่ยอมอัพกลับมาทีจนเหมือน ไอเทมหรือเกียร์ต่างๆเนี่ยมันข้ามขั้นไปแล้วด้วยซ้ำไอ instance พวกนั้นน่ะ ถ้ามันมาตามลำดับมันจะมีบทบาทในการเล่นของมัน มันจะมีบทบาทในการปั้นสายปั้นเกียร์ต่างๆ ตามลำดับการเจริญเติบโตของตัวละคร แต่พอมันข้ามไปแล้วการจะเอา instance นั้นเข้ามา ต่อให้เอากลับเข้ามาคนก็อาจจะไม่เล่นแล้ว แต่สุดท้ายก็ต้องเอาเอากลับเข้ามาอย่างดี เพราะว่าเลโก้ไง เพราะว่าถ้าคุณไม่อัพ instance เก่าๆ นะครับผมเกมมันก็จะเจอบั๊กก็ย้อนกลับไปที่ผมอ่านที่ทีมงาน ไอ RO เขา โพสต์ในฟอรัมว่าเขาต้องทำการอัปเดต instance เก่าๆก่อนที่ข้ามมา มันก็หลักการเดียวกับที่ผมพูดถึงเลโก้ว่าเป็นเรื่องจริงแท้แน่นอนที่ การที่ถ้าเขายังอัพข้ามอะไรอยู่ มันจะทำให้เกมอัปเดตไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบมุมมองของผมที่ผมพูดให้ฟัง แล้วก็ผมคิดมาตลอดจนกระทั่งได้มาอ่านฟอรัมล่าสุดของทีมงานที่โพสต์ไปเมื่อเดือนหกเนี่ยผมยิ่งยืนยันแนวคิดอันชัดเจนของผมเลยว่าการอัปเดต RO มันต้องอัพตามลำดับนะผมทีมงานเราก็พูดชัดเจนว่าการที่มันยังอัพไม่ได้ก็เพราะว่ามันยังขาดคอนเทนต์บางอย่างที่จะต้องมีที่ยังข้ามไปอยู่ครับ อันนี้ก็อธิบายให้ฟังแล้วก็อย่างที่บอกจริงๆแล้ว episode มันไม่ได้ไกลเลยนะผม patch level ที่หลายๆคนถามว่าเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเลเวลสองร้อยคลาสสี่อีกนานไหมอีกนานไหมผมไม่รู้แต่ถามว่าอีกไกลไหมจริงๆแล้วไม่ไกลนะผมสองคำถามนี้ไม่เหมือนกันนะอีกนานไหมเนี่ยต้องไปถามทีมงาน แต่อีกไกลไหมเนี่ยผมตอบได้นะผมคือถ้าถามว่าอีกนานไหมผมตอบได้เลยว่าผมไม่รู้ เพราะไม่รู้ว่าทีมงาน Gravity เขาจะทำงานยังไง อยู่ๆเขาอาจจะอินดี้ขี้เกียจนั่งกระดิกตีนขึ้นมาแล้วก็ไม่อัปเดตอะไรเลย เป็นปีก็เป็นไปได้ หรือว่าอยู่ๆเขาจะขยันขึ้นมาเขาอยากจะมีไฟขึ้นมาเอ้ยทุกเซิร์ฟต้องอัปเดตให้สมบูรณ์นะให้ครบนะ episode เท่านี้คุณจะต้องมีทุก instance เท่านี้นะ ก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ ถ้าเป็นแบบนั้นก็จะอัปเดตเร็วนะผม ทีนี้ก็มันก็ขึ้นอยู่กับกับแต่ละเซิร์ฟเวอร์อีกว่าเขามองยังไงในแต่ละเซิร์ฟเวอร์ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขามองยังไงนะครับผม ส่วนอีกไกลไหมอย่างที่ย้ำได้บอกไป จริง ๆ แล้วมันไม่ไกล ถ้าเทียบเลข episode แล้วจริง ๆ แล้วไม่ไกลเลย แล้วจริง ๆ ไอ RO ต้องเป็น patch level หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แล้วด้วย ในปัจจุบันถ้าใครรู้ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง มันจะต้องเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แล้วนะผมแต่ว่าก็อย่างที่บอกเขาซอย patch จนแม้แต่ทีมงานยังงง ผมว่าทีมงานก็งงเองด้วยซ้ำซอยเองจนงงเองในที่จะทำมาเป็น bundle นะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่า Gravity ทำงานยังไงนะครับผม ก็มาสรุปส่งท้ายคิดยังไง ผมคิดยังไงกับอัปเดตต่างๆในอนาคตนะครับผมในแง่มุมมองของผม ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าตอนนี้ RO Server นะครับผมควรจะเร่งอัปเดตไปสู่ยุคเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเลเวลสองร้อย ให้ได้ทั้งหมด แล้วก็ควรจะเป็นไปตามลำดับด้วย และก่อนจะส่งไปสู่ยุคใหม่ คือยุคของคลาสสี่นะผมที่แบบมันจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเล่นไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับผม ผมมองว่าจะต้องอัพแนวทางตอนนี้ถ้าผมเป็น Gravity อะนะ ซึ่งผมไม่ใช่ ทุกเซิร์ฟควรจะต้องได้อัพเลเวลสองร้อย แบบสมบูรณ์ให้ได้ไวที่สุดเป็นไปตามลำดับเซิร์ฟเวอร์ไหนขาดอะไรรีบป้อน นี่คือมุมมองของผมนะครับผม ผมมองว่าสำคัญมากการที่จะทำให้แฟรนไชส์เดินหน้าต่อไปนะครับผม เพราะว่าหลายๆคนที่เล่นในมุมมองของผู้เล่นผู้เล่นทุกคนก็อยากได้อัปเดตในอนาคตแหละ อยากได้อัปเดตแบบที่ต่อยอดคลาสตัวเองเออเล่นรูปแบบใหม่ที่มากขึ้นได้ เพราะว่าอย่างที่ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ rebalance อัปเดตในอนาคตที่ผมมานั่งไล่ฟังว่าแต่ละคลาสอัปเดตมีกี่ part มีส่วนไหนบ้างเลเวลเท่าไหร่ patch เท่าไหร่ อัปเดต skill อะไรบ้างที่ผมทำให้อย่างนั้นเพื่อให้ผู้คนเห็นภาพว่าในอนาคตคุณอาจจะเล่นคลาส Ranger เออคุณรออัปเดตส่วนไหน คุณอาจจะเล่น Rune Knight คุณรออัปเดตส่วนไหน คุณอาจจะเล่น ชูล่าคุณรออัปเดตส่วนไหน คุณอาจจะเล่นบิชอปคุณรออัปเดตส่วนไหน คือแต่ละคนเขาก็มีจุดมุ่งหมายของตัวเองว่าเราอยากได้ patch นี้เราอยากได้อัปเดตส่วนนี้เพื่อมาทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้นเพื่อมาทำให้ตัวละครของเราสามารถต่อยอดได้เราอยากเล่นสายนี้อะไรแบบนั้น ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่เล่น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับผมซึ่งผมมองว่าเนี่ยแหละคือจุดสำคัญอย่างหนึ่งของ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี คือการต่อยอดตัวละคร การพัฒนาตัวละครการที่เราเดินต่อไปข้างหน้า นี่คือหลักการของเกมออนไลน์เลยนะผมเพราะฉะนั้นแน่นอนอยู่แล้วการอัปเดตคอนเทนต์ต่างๆค่อนข้างสำคัญในมุมมองผมอัปเดตที่จะเพิ่มเลเวลแล้วก็ dungeon ต่างๆด้วยเข้ามาเพื่อให้ตัวละครของเราเนี่ยได้ลงไปเล่น dungeon พวกนั้น บางคนเล่นเป็นปาร์ตี้ด้วยซ้ำบางคนแบบวางแผนไว้เออทันเล่นคลาสนี้เพื่อนอีกคนเล่นคลาสนี้อีกหน่อยเราจะลง dungeon นี้ด้วยกัน เพราะว่าในอนาคต monster ก็เลเวลเยอะขึ้นด้วย มันก็ท้าทายขึ้นด้วย เป็นเรื่องธรรมดาของการเล่นเกม การเล่นเกมคือเรามองหาความท้าทายใหม่ๆ เรื่อยๆเสมอนะครับ แต่ทั้งหมดนั่นก็คือความคิดของผมเท่านั้น ผมไม่รู้ว่าจะเป็นความคิดของ Gravity หรือเปล่า เราเดาไม่ได้ด้วยซ้ำนะผมว่าเขาคิดยังไงกับเกมเกมนี้ Ragnarok Online วงเล็บว่า Ragnarok Online เวอร์ชันแรกสุดเวอร์ชัน พี ซี ที่เรานั่งเล่นกันอยู่ทุกวันนี้ไม่นับไอเวอร์ชันมือถือเวอร์ชันอื่นๆ ภาคอื่นๆที่คลอดออกมาใหม่นะครับผม บางทีเกมนี้อาจจะเป็นแค่เกมเก่าๆ เกมหนึ่งในค่ายของเขาเขาอาจจะมองแบบนี้ก็ได้ ที่ทางค่ายแทบไม่ได้สนใจใยดีเท่าไหร่แล้วก็ได้นะผม อันนี้ผมแบบพูดให้เห็นในอีกแง่หนึ่งนะ เพราะว่าในค่าย Gravity เขาเองเขาก็มีเกมมากมายนะผมไม่ได้มีแค่ Ragnarok Online อย่างเดียวก็มีเกมอื่น Ragnarok Online เวอร์ชันใหม่ๆ เวอร์ชันที่ทำมาลงมือถือเพื่อหาลูกค้าใหม่ๆนะผมบางทีเกมนี้อาจจะเป็นเกมเก่าๆ เกมหนึ่งที่เขาไม่ได้อยากจะสนใจอะไรแล้วก็ได้ ถ้าดูจากแนวทางการทำงานของเขานะผมกลับกันในขณะที่ผู้เล่นแบบเราเราเรายังรักและเราก็ยังยึดติดกับเกมนี้อยู่นะผมแบบที่ผมเป็น และเราก็หวังว่าเราจะได้รับการ support ได้รับการสนับสนุนจากตัวค่ายไปเรื่อยๆ จนสุดทางนะผมไม่รู้แหละว่ามันจะไปสุดที่ไหนนะผมตอนนี้ก็สุดที่คลาสสี่ในอนาคตก็ไม่รู้อาจจะเพิ่มไปอีก แต่เราก็หวังนะผมเราเป็นผู้เล่นเราก็หวังว่าจะได้รับการ support ไปเรื่อยๆนะผมซึ่งก็ต้องมาดูกันว่าทีมงานเขาจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ผมก็มาพูดถึงประเด็นที่คำถามที่หลายๆคนถาม ซึ่งย้ำอีกครั้งผมไม่มีคำตอบ ผมไม่รู้เพราะผมไม่ใช่ทีมงาน แต่ว่านะผมผมก็อยากฟังความเห็นของพวกคุณเหมือนกัน อยากฟังความเห็นของผู้ฟังว่า พวกคุณคิดยังไง คิดว่าอีกนานไหมนะผมอีกนานไหมกว่าเราจะได้เล่นเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบห้าหรือแม้เลเวลสองร้อยหรือแม้กระทั่งเลเวลสองร้อยห้าสิบคลาสสี่ก็ตาม พวกคุณคิดกันว่าไม่ว่าคุณจะเล่นเซิร์ฟไหนนะผม พวกคุณคิดว่าอีกนานแค่ไหน พวกคุณถึงจะได้เล่นลองมาคุยกันเล่นๆลองมาเดากันเล่นๆแล้วก็ลองมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับแนวทางของทีมงาน Gravity ด้วยก็ได้ นะครับผมสำหรับแล็กเทพวันนี้นะครับผม ก็มีเพียงเท่านี้นะผมใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ใครไม่ชอบก็กด dislike ก็ได้นะผมใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe หากยังไม่ได้กด นะครับผมเพื่อรับชมคอนเทนต์อะไรแบบนี้ถ้าเจอกันใน live stream ไม่ว่าจะเล่น RO หรือว่าเล่นเกมอะไรก็สามารถทักทายกันได้สามารถคุยกันได้ทุกเรื่องนะผม ก็สำหรับแล็กเทพวันนี้เท่านี้สวัสดีทุกท่านนะครับ